เหมือน
สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผ่านทางช่อง YouTube นะครับ G-P Channel ครับมื้อนี้เฮามาอยู่นะครับในช่วงของ
ไม่อีหลี
บรรยากาศนะครับยามแลงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามีภารกิจกันนะครับ
เห็นบ่
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิ งุ้มบังหอยครับ นะครับงุ้มบังหอยยามแลงนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเฮามางุ้มบังหอยกันนะครับ นี่คือ น้องสานะครับน้องป่าน้องน้ำนะครับผม น้องน้ำที่เขาจะงุ่มนะครับพี่น้อง นะครับ น้องก็ใหญ่อยู่ครับ บ่ฮู้ว่าสิมีบังหอยบ่นะครับเอา
เดี๋ยวฉันมาเอาไป อยู่
มานี่
เอ้ย
นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลองเบิ่งกันครับว่าจะได้บักหอยหรือสิได้หยังนะครับ พี่น้องนะครับ
เฮ้ย
เอานะครับลงงุ่มกันนะครับ
พ่วง
อันนี้เป็นน้องป่านะครับพี่น้องครับน้องป่าน้องน้ำที่เฮา
นั่นน้อง
โจกขึ้นเองนะครับ
พ่วงแนม
เฮ้ย
นะครับ
นี่ยัง
โจกขึ้นเองครับ
เรียกบอกหอยนี่เอา
นะครับบรรยากาศ นะครับโชว์แน่โชว์แน่
เออ
ข้างไว้ข้างไว้ก่อนข้างไว้ก่อน
เอาชิมไป
โชว์โชว์โชว์อยู่หันละหำ
น้ำ
ใส่หำเอาหันลองหันมาเบิ่งดูเอาโชว์อยู่หันละพ่ออยู่หันละ เอาโชว์ขึ้นไว้โชว์ขึ้นไว้
โอ้ยมีหอดปลา
อู้นะครับบักหอยครับพี่น้องครับ
ปลา
งุ่มหอยยามแรงครับพี่น้องครับบรรยากาศแรงๆนะครับพี่น้องครับบ้านเฮาครับ
ปลา
นี่ก็ได้ปลาลงนี่
บักหอยนะครับพี่น้อง
เอาดิหอย
นะครับ เอ้ยครับเอาโชว์นะโชว์นะโชว์อยู่หันละอยู่หันละอยู่หันละ
เอาบักหอย
บักหอยนะครับเอาถอยไปอีกหน่อยนึง พอ นะครับโอ้ยมีแต่หมักใหญ่ๆเนาะ
เอามาเก็บพนักงานเก็บ
เอาเก็บหอยปะ
พนักงานเก็บเอา เก็บใส่ครูเด้อคิม
เบิ่งครับบักหอยเบิดมีแต่หมักใหญ่ๆครับพี่น้องครับนะฮะ
เอาลงมาเดี๋ยวสิเก็บใหม่ออกซะก่อน
เป็น บรรยากาศตอนแรกๆครับอีสานบ้านเฮาครับอ่ะฝากช่องนั้นแล้วกันครับพี่น้องครับช่อง G-P Channel ครับ
นั่นแหละปลา
สื่อสารสาระความบันเทิงนะครับเพื่อความสุขของคุณผู้ชมนะครับฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันเนาะนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามแลงครับบรรยากาศตอนแรงๆครับเอ้ยเดี๋ยวเด้อ นะครับ พ้นแล้วนะครับพี่น้อง บักหอยครับเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวกันเอาเข้ามาไกลๆอีกเบิ้ง
จะเขาบอกไกล
พ่อสำนันละ นะครับบักหอยครับหอยจูบ
ครับ
หอยจูบนะครับหอยจูบ เอา ครับ สิริต้มหรือสิริหยังนะครับเหมือนกัน เนี่ยนะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับงมบักหอยนะครับ
โอ้
บรรยากาศตอนแรง
เงิน ล้างมือก็ได้น้อง
ๆนะครับ บรรยากาศตอนแรงๆนะครับพี่น้อง อันนี้คือบักหอยบักหอยหน้านะครับบักหอยหน้า
นี่ละไอ้ได้ ไปกินเลย
ตามหน้าตามหนองเฮานะครับ
เอาแล้วลงอยู่ไหมเอาไปอยู่
เอานะครับ ได้แล้วก็ โยนลงไว้หม่องเก่า เอาอยู่หันเด้อหามเด้อคิมมึงน้อง หามบ่ต้องลง เนี่ยนะครับ บรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้องครับ วิถีชีวิต
พี่น้อง มันก็ก่อน มันก็เจ็บใช่ไหมนี่
เออ เออ
เจ็บใช่ไหมก็ก่อน
นะครับ โชว์อยู่หันละอย่าพลาดไว้ โอ้ยครับบักหอยครับมาแล้วครับ
เอา
มีแต่บักงามๆครับพี่น้อง
คิมมาเก็บ
ไม่กูเก็บบ่
เก็บบักหอยครับพี่น้อง
เอาขึ้นไปสิ เออ ทำไม
เอาไปต้มเนาะ
ยังวะ
มึงจะเอา
เอาไปต้มให้มันคายเนาะ
แช่ไปสักก่อนคืนหนึ่ง เอา
นะครับโอ้มีหอดร้านหน่อยครับวันนี้ครับอยู่กับ น้อง Google นะครับ เนี่ยนะครับ
หามอย่าลงมาหามอย่าลงมา
จะลงไม้เด้อยู่หันละ
เอา ไม่ออกสักก่อน ไม่ออกที่จะแปลกเนี่ย
นะครับบรรยากาศตอนแรงๆครับ อันนั้นก็โฮดสวนครับพี่น้อง โฮดสวนครับบรรยากาศแรงๆ
อู้ หายอยู่
เอานะครับเป็นวิถีนะครับอีสานบ้านเฮานะครับโอ้ ได้บ่ละนะทำ
แม่มึง อยู่เสียง
งมหอยนะครับพี่น้อง ได้บ่ Google ได้บ่ Google ได้บ่
เอาเบอร์นี่
ใส่โซ่ครับโซ่ครับซาๆนะครับ โอ้ครับขึ้นมาแล้วครับ มีบ่ล่ะ
นี่แล้วเนาะหุ่นเต็มใหม่อยู่
<laughs> โอ้ครับ นะครับบรรยากาศงมหอยครับพี่น้องครับ
เอาคิมมากับครูมาคิม
บรรยากาศงมหอยครับ
นี่เห็นอยู่บ่บักหอยน่ะ
กู
เปิดโชว์ก่อนโชว์ก่อนเอาเข้ามาอีกหน่อยนึง
ลงเด้อ แล้วกูด่าเด้อ
พ่อสำนักแล้วพอดีกล่องพอดี
เห็นอยู่บ่นี่บักหอยนี่เด้อ
นะครับ เป็นการงมหอยนะครับที่มันติดอยู่กับไม้ครับพี่น้อง นะครับ
ที่จะบักหอยเป็น
ติดอยู่กับไม้ครับอันนั้นนะครับโอ้ Google อยู่หันละ
เด้อ
Google จอด
นี่เห็นอยู่บ่
ไอ้ก๊อบได้อยู่หอย
ทำ
จอดอยู่หันโอ้
เอา
พูด
ยกกับคู่บ้านก็เป็น
มัน นี่เอาไปให้เบิ้งพูด
โอ้ ยกขึ้นมาก็เป็นเนาะ
นี่ก็
คักแล้ว
เบิด
พวด
อ่ะคิม
เอาว่างไปหันละครับ
เอ้ย
พูดเอาหำ
ดูไหม
ครับบรรยากาศยามแลงครับอยู่ปลายไฮ่ปลายนาคือเก่าครับพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตอีสานนะครับ เบิ่งบักหอยเบิ่ง
ได้บ่ไอ้กู
เห็นบ่ โอ้บ่เห็นนะ
ฮะ
เอาเบิ่งหน่วยบักหอยนี่เอา
อ่ะเรื่องบักหอย
บักหอยยามแรงนี่นะปึ๊บ
โอ้เก็บใส่กระคูหำ เอานี่เด้อเอาเก็บใส่กระคูเด้อ เออครับ
เอียง
บางเทื่อมีหอดป่าไปเลยเนาะแนวสิเนาะ
เอาขึ้นไปนี่ปลาเอาไป
บ่
เอาไปนี่บักหอยก็มีเอา
กูบ่กล้า
เอาอย่าไป
<laughs> สาลายด้วยหัน
ไอ้บักเบียร์
สาลายด้วยหันจักบ่สาลาย
อย่า
สาลายน้องสาว
เออเอาโซ่ได้โซ่ได้ยกขึ้นโซ่หยุดอยู่หันละเออ
ไป
โอ้
ดักด้วยครับ
ย ยกขึ้นโซ่อ่ะวางลงวางไว้หันละ
นั่นคือ
เนี่ย
เออ
กูดัก
ครับ
เอามาเอานี่
มีแต่ลูกแต่หลานครับมื้อนี้ครับอยู่กับลูกกับหลานนะครับมื้อนี้
เอาไป
ช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับโชว์นะอยู่หันละอยู่หันละ เออเอาใส่บ่เอาใส่ในนี่นี่เออ กล่องมันบ่เห็นผุดขยับไปผุด เออผุดละ
กูก็จะบอก
นะครับ
แล้ว Google อยากได้บ่อ่ะมา Google มาอ่ะ Google อยากได้เอาให้ Google กัน
โอ้ได้หอดบังหอย
ยิบบ้านเนี่ยนะ
อ่ะ
คักคักคักผู้แล้ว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 
เบ็ด
โยนมากก็โยนมาถือเอ้าได้แล้วพุ่นไป นะครับ ฝากไว้นั่นในก็แล้วกันครับกับช่อง YouTube นะครับ GP Channel นะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ
เบ็ดเข้มนี่เนี่ย
ความสุขนะครับความบันเทิงนะครับการหาแนวอยู่แนวกินครับตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้ก็ งุ่มบังหอยนะครับบรรยากาศตอนแรกๆนะครับประมาณนะครับ 5:30นะครับวัน
เออมาง่ายนะครับเออมาง่ายไปเออ
ไม่ได้ปลาอยู่
นี้ครับ
ไปให้
เป็น แรงของวันเสาร์นะครับวันนี้ครับโชว์นะโชว์นะโชว์ก่อน
ก็ไป
โชว์ hand โชว์ hand
มีปลาเลยครับ
โอ้โห
มีปลาลืมนะครับ
แบบหลายครับพี่น้องครับ
ไอ้ก้อน
ครับ
มีปลาลำนี่
เออเอาไว้ในหันแกะใส่
เอาปลาขึ้นไปลง
ครับ น้องสานะครับน้ำสะอาดครับ น้ำใสๆครับอ่ะพ่อครับพ่อ
ร้อยเลยกับปูน้ำ
ไปผุนไปไปผุนไปไปผุนไป
เอาแยงมาเอาแยงมาประเทศนี่
เดี๋ยวสิมีการสอนเกิดขึ้น
มันคือบ่ลงหรือปลา
Google Google หันหน้ามาครับร้านหน่อยครับ อายุหันละยุหันละ เอ้ยนาโหจุงเบย นา <laughs> ตาใหญ่ พอแล้วครับพอแล้วมันเปื่อนมันเปื่อน ไปเอาไปผุนไปไปผุนไป
เอาอีกคลิปเอาคู่มาใส่มาคอยพี่
ไปผุนเด้อ อ่ะคีมหันอ่ะ คีมหันถือคูไปผุนเอา
เอาพ่อเราบอกพูดบอกไม่ได้บอกหอย
โอ้พออีกแล้วครับพี่น้องครับ
เลย
พออีกแล้วครับ
สาลายทะเลสาลายน้องสา
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วนะครับเอ้ย
เฮ้ยงูบน
<laughs>
เข้ม งูหรือปลา
อีหยังล่ะฮะ
จัก
บักหลังไล่บ่จัก
เย็บขึ้นมากก็ได้
งูบ่ออกไปซะก่อน
บักหลังไล่บ่จักเข้มจะไปใกล้
มึงออกไปดิ
ออกไปออก
ชิบหายแล้วกูเกิลออกมา
เห็นหยังล่ะฮะ
เบิ่งเบิ่ง เป็นยังก็มาเบิ่งดูตาดีนะมันอยู่ในนี่ล่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกเอ้าอย่าตีลงไว้นี่
อยู่ในหันแหละ
อยู่ในหันละอย่าไปใกล้มันครับ
เอาออกมา
นี่เนาะ กุ๊กโอ้ยขี้มาเก็บขึ้นขี้
วิธีฮื้อไม่ออกที่ซอนนี่
เบ็ดค่ะ
มีหอดปากเห็นบ่
เอาเบ็ดไหม เอาเบ็ดไหม
เออมีหอดปากเลยเอ้า
เพื่อไม่ออกก่อนเพื่อได้สอน
มาผีมามาหามา ผุนไปเลยผุนไป ไปเลยผุนไป พาน้องไปเลยผุนไป เร็ว
เดี๋ยวก่อน
ไป
เดี๋ยวเอา
ไปเลยผุนไป
เบ็ดติดน้ำก่อน เอาออกให้แน่นี่
บอไปเลยผุนไปเลยผุนไป ผุนไปกันไปเลยผุนไป ผุนผุนส่วนผุนเด้อ
เล่นน้ำบ่
โอ้ครับอยู่นอนครับนี่
มาจับเอานี่ มันล่อง มันหนีล่ะงูนี่มันหนีล่ะ ย่าให้จังงูมันหนีล่ะ
หามาตกลง
กระโดดลงหัวทิ่ม
เนี่ยนะครับเป็น อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องครับ
โอ้บุคค
โอ้โหปลาคอใหญ่ว่าซั่น
ไปแล้วโอ้คิม ลงมา
โอ้ยอย่างเนาะเห็นแล้วบ่
สามตาย
เห็นแล้วบ่
ตายเบิดป่า ป่าเลยป่า กระโดดลงกันนะ
ช่วง บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงครับเอ้ย
เฮ้ย
อ่ะสวัสดีนะสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดียกมือขึ้นเร็วสวัสดีครับน้องอะไรครับ
น้องคิมหันครับ
น้องคิมหันนะครับผมลูกใครครับ
ลูกแม่ลันครับ
ลูกแม่ลานพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อตุน
พ่อตุลนะครับแม่ชื่ออะไรครับ
แม่ลาน
พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อยัง
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ลาน
พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อตุน
แม่ชื่ออะไรครับ
หอยบักหอย
เอานะครับ
ไอ้กุ้งมาเหยียบ
เออ
มันหนีละงู
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาไว้หันละ
มาแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนแรกๆครับงุ่มบักหอยน้ำกันครับพี่น้องครับ
มาเอาเถอะแม่
เอา
โอ้มาแล้วครับ
อยู่ไปเดียวก็อ้อมเลยตัวนี้
มาเอาเถอะ
เออ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
แม่นี่
เออไป
เอามาโชว์เบิ้ง
มาสิยิบขึ้นนี่
เอา
มา
ดีดีอยู่ในงานนี่เอา
เอามาโชว์เบิ้ง ประมาณนั่นแหละ
เอาดี ที่เฮียเออ
เอาไปผุนหำ
งูนี่
แล้วบางถึงน้อง
วางถึงหน่อยไหม
เอาไปผุนไปถอยไปอีก
โอ้
ถอยไปถอยไป
เกินยังลงน้องสาตีเลยลูก
เอาว่างไว้บัดนี้ค่อยๆว่าง เก็บใส่กับคู่บัดนี้ เนี่ยแล้ว พูดแล้ว
อู้
เนี่ยนะครับ
ว้าย งู
ยังล่ะ
นี่แล้วมีหยัง
งูบ่มีดอก
งู มันก็ดีนะ ปล่อยลงไป
เก็บหอยเก็บหอยเร็วเก็บหอยใส่กระคูเร็ว
แล้วเอาลง
นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศตอนแรงๆครับนะครับ ในช่วงของ นะครับ
อ่ะถือว่ามุมตรงนี้พอดีเห็นดวงอาทิตย์
ตะเวน กำลังตกดิน
พอดีเห็นดวงอาทิตย์ทำงานสวยดี
นะครับ เอาเบิ่งน้องเด้อ
ตั้งมาเอาลูกตั้ง มาทีนี้นั่นน่ะ
ตาเอ
นี่เลย
พูนนะครับเพิ่งบรรยากาศทางพุ่นเนาะ
ล้างมือก่อน
หล่อมฟังหล่อมฟัง อ้อมฟัง มานี่มากูเกิดมาเก็บทางเหนือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยี่ยี่ยี่ <laughs> เขาบอกว่า เป็น น้องเศรษฐกิจน้องก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับเป็นต้นกล้วยเป็นต้นยางไปนะครับผมนะฮะปลูกต้นกล้วยต้นพร้าวต้นยางไปนะครับมีกกสะเดากกบักม่วงกกกระถินนะครับ นะครับมีเบิดนะครับ อันนี้เป็นร้านนะครับเป็นลงมาเล่นน้ำนะครับ จะเป็นหอยที่บริเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเป็นหอยที่บริเลี้ยงเป็นหอยที่เกิดเองนะครับเป็นมาตามธรรมชาติเนาะนะครับยามหน้ายามหยังเพิ่นก็มานะครับ เนี่ยนะครับ
บายเด้อ มันก็
เป็นยังไงเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ใส่เบิ้ง เนี่ยเอ้า เห็นบ่ เออเอาหาฟังผุนเบิ้งผุนหาฟังผุนเบิ้ง ไปผุนเอาใส่กระคุเด้อเอาใส่กระคุเด้อ โอ้ย
เอาลงน้องน้ำเนื้อเบ็ดตัวนี้
มันจะปักได้หำ
เอาลงรถมือปักขึ้น
มันจะปักนะฮะมันจะปักกันเอาเขาไว้ นั่นมันจะดีดี มานี่มา ผุนไปผุนย่างไปฟังผุนไปย่างไปฟังผุนไป ผุนฟังผุนฟังผุนผุนย่างไปผุนไป ถ้าเห็นป่าบ่จักไป บักลาอยู่นี่ล่ะ
ไอ้งูปลาขึ้นล่ะ ไอ้งูปลาล่ะ
ระวังตกน้ำเด้อ อยู่ป้อไหนแล้วครับ อยู่หันละอยู่หันละ อยู่หันละเออ อยู่ป้อไหนแล้วครับ
ศูนย์เด็กครับ
ศูนย์เด็กใครสอนครับ พูด สุดโขก
เวลาหอยก็
ผู้หนึ่งงุ่มผู้หนึ่งวี่บ่
เอาคุ้มใส่เอาหอย อันยังมาสอน
คิมค่อยๆถือกระคูไปเด้อ
โอ้ยแม่มึง
ตั้งมึงดูตั้งเอียงอยู่กอหัวทิ้งไข่น่ะ
ค่อยๆถือกระคูไปเด้อหำ
งูกับปลาอยู่กอหัวทิ้งไข่
หำบ่ต้องไปบ่ต้องไปนำ
สักก่อนบ่งูกับปลาเขาเห็น ยกขึ้นไปเทิง
วันนี้เหรอ
เห็นบ่
วันนี้เลยตั้ง
ใจเดียว
อยู่ในหันอะไรอยู่ใน
ว้ายงูห่ามึง
<laughs> งูอีหลีบ่
เออ
ใส่
นี่คิม
ระวังได้คิมมันตอดมาหันมาเดี๋ยวมันหยอกกัน
ว้าวแม่มึง
นึกว่าป่าว่าแม่นครับงู
นั่นงู
ว้ายไปแล้วมันลงดาบไปแล้ว
ไปใส่ละชูมันมาหากู
<laughs>
งูปลาสิย่านหยัง
ได้
ปลาบ่
มันลงน้ำไปแล้ว
เอาแย่งเสียงมาสอนตั้งเอาแย่งมาสอน ตื่นหนึ่งนี่ครับก็หูออกไปละ
ปลา
อยู่ไสเมียง
ผู้ชัดเลย
เสียงกันแหละ
เอานะครับบัดนี้เป็นการสอนนะครับ
ลงไปอีกไหม
การสอน รอบอ้อมน้องนะครับวันนี้ครับ
อ้อมน้องขึ้นเทื่อเดียวเลย
อ้อมน้องเลยนะครับวันนี้ครับสอนนะครับ ผมสอนเอากุ้งเอาซิ่วครับ
มันจะไปเท
เอาผีมา
ไม่ได้แดก
มาผีหามามาผีมา มาผีมา สอนนะครับผม ไปแล้วนะครับเอ้า
บ่ตำบ่
ไปแล้วนะครับ ผมซอนนะครับ ผมวันนี้ น้องนี่นะครับ ยังบ่ทันมีนะครับ ยังบ่ทัน ตึกแหจักเทื่อนะครับบ่ทันได้ตึกแหครับพี่น้องครับ นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาบ่
ปลาคอใหญ่
ยางผ่านกล่องดูไรครับ มาข้างหลัง
ไหนคิดเห็นปลาคอใหญ่
สอนแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ครับสอนนะครับ
นนนอย่าไปใกล้เด้อปลาคอใหญ่
ลงไปอีก
มาแล้วครับมาแล้ว เนี่ยนะครับ การสอนสมัยใหม่
กู กู
พี่ อย่าไปบังหน้ากล้องคักไรมาพี่ พากันไปเล่นคุณไปไปเล่นเทิงคุณไปไปเล่นเทิงคุณไปไปพาน้องไปเล่นเทิงคุณไป ไปเร็ว
เนี่ยคือซื้อ ข้างหน้า
พี่ขึ้นพี่ก็ได้ขึ้นพี่ก็ได้
เออ ข้างหน้าตัวนั้น
เอานะครับเรามาเบิ่งกันครับว่าจะได้หลายส่ำไหน เอานะครับ
ว้าย
คือบ่
ถุงอีหยังวะ
คือบ่ไปไม่คิมหัน
ถุงปุ๋ย
เป็นยังไง
อุ้ยน่ะได้อยู่น่ะอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นไปเอาออกสิไอ้ งาไม่งาไม่
หามเอากระจกเอาอันนั้นไป
โอ้ยได้อยู่
โอ้ กุ้งนี่บ่จังเนาะ
เดี๋ยวแรงอยู่ด้วยนี่
ครับพอแล้วไปครับหนึ่งนะครับ
คือบ่เอาถังไหม
ไปเอาต้นไม้ก่อน
ไปเอาถังไหมบ่เข้มจะใส่ถังไหมถังหอยหอย
อุ้ยปลาเข้มหามยับออกเบิ้ง
เบิ้ง
เบิ้งปลาครับ
กูเกินสิเอ้ยหากินดิบ
โอ้ยพูดแล้ว
กินดิบ
กูเกินกินอย่างเดียวเลยวะ อุ้ยปลาครับพี่น้องครับ รอบเดียวครับ รอบเดียว
หันเก็บบักเก็บบักหอยนี่ใส่คู่นี่
โอ้
รอบเดียวครับรอบเดียว
ปลาอีหยังกูวะ ปลาไอ้
สอนรอบเดียวครับ
เอามันสิปล่อยก็ตัวใหญ่
เออเดี๋ยวสิปล่อยเองปล่อยลงหม้อมาแล้ว
กุ้งซิว โอ้คักคัก คักขนาดเลย
ไปลงเนาะไปลงน้ำ
คือบ่เลือกเอา
โว้ ไม่
เลือกยังใส่แหละ
น้องใสๆ
ใส่รถบ่
เออใส่รถเลย
ฮุบใส่รถจังเป๊ะอันนี้
ท่านคำมืดเลยนี่ ท่านแสนเน่น เฮ้อ ร้องเพลงบ่ครับอ่ะอีกบาทหนึงพี่น้องเอ้ยบาทหนึงเด้อ
เนี่ยนะครับ
เอาไป ว่างเนี่ยมันสิความ
เอ้ยบอเอาขึ้น
มันสิความ
ไว้ดีกว่า ใส่หามใส่เอ
เอาอีกรอบนึง้
ย ปลาครับปลา
นี่ครับพี่น้อง
เป็นยังไงครับ
เป็นแบบแม่และเป็นแบบ
เป็นยังไง
ได้กินแรงบ่ครับพี่น้อง
ถูกปลา
ฮะ
ผ่อนขวา
เป็นแบบถูกปลา
คือจังไหน
ตั้งเทิงแล้วก็เทิงแยง
คือแบบปลาเลย
แม่นบ่เด็ดปลาหลายแม่นบ่
แม่ครับ
โอ้
แม่นอยู่ เอาออกดีๆที่ละ
เอาออกบ่ได้น่ะ
บ่เออ
เขาผูกจองไว้เขาออก
เอ้ย
จับอีกเจ้านะ
เดี๋ยว สายอยู่หมองกับ
เอ้า <laughs> เสียรอเลย
เนี่ย
เบิดรอเลยเนาะ
มังปลา มังปลาเอ้ย เอ้ยงูนะกี้นะงู งูนั่นเด้อกี้นะ ตามไป
เนี่ยครับ
อีแม่เปลี่ยนอีแม่เลื่อน
หืม
อีแม่เลื่อนไปหาหมอแม่เลื่อนหมอ
บ่
ต้องมาหามเด้อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ตีสไลด์โค้งโอ้ย
รอบที่สองครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแรงๆนะครับส่อนปลานะครับพี่น้องนะครับรอบที่สองครับมาเบิ่งกันว่า จะได้หรือจังไดนะครับพี่น้อง นะครับ
เก็บตังค์
มาดูกันรอบที่สอง ของวันนี้ โอ้
โอ้
บัวบ้องมันอยู่
วีลงอย่างเดียวเลย โอ้วีลงอย่างเดียวเลย
โดดลงกะ
มันสู้ป่าตูเลยเนาะ
ขึ้นลงขึ้นลง
โอ้ยเย็น
กินอายครับกินอายขี้ดินครับพี่น้อง
ลงก็โดดลง
คักคักคัก
แต่เอาห้ามขึ้นมา
คุณบ่ มันแค่ถุงยางเย็น
มาครับรอบสองครับสิได้ซ้ำรอบแรกบ่นะครับพี่น้อง
เอาเอง แล้วก็ แม่
เรามาดูรอบสองกัน
ชุบหรอก ไม่ชุบหรอก
รอบ final
หลังที่ชื่นพยาน
รอบน็อกเอา
นะครับ
น้องจะบ้าคนมูน จับเอาขึ้นเองเลย เอา ปลาอย่างนี้
นะเอาไปเบิ่งครับวันนี้
และ ยักแยง
เอานะครับไปเบิ่งกันครับพี่น้อง
สั่นลงมาติละตั้งสั่นเนี่ย
ป่องไป เบิดสุขุสุคนนะครับ
ถือถุง
เราไปดูกันนะครับ
ทั้งหมด อ่ะ อันนี้เก็บเอาก็ได้อ่ะ
เย้ เอาขึ้นนะ บ่ย่านบ่บ่มีเอือจะบ่มีวันเอาของสกปรกขึ้น
เอ้ย
อาเทศก็ได้ฮอปๆไป
อย่าลงบอกหอยเด้อ
กุ้งก็มีตัวนี้
ปลา
นี่เด้อครับ
เอา
แยงมันต้องเอาพันแยงหน่อยมาสวดจังสิได้กินกุ้ง
เอาผาแยงใหญ่นะ
แยงเขียวนั่น
แยงเขียว
แยงหน่อยก็อื่นตามทีก็กัน
เฮ้ยแม่มึง
บักหอย
งูมาหากู
อันนี้บักหอยครับ
แล้วแรงอยู่ครับสับนี่
ไอ้กุ้งเอาคืนนะ ไอ้คืนเลย
อุ้ยกุ้งเนาะอุ้ย ไหวอยู่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยคืนไรกุ้งวะเฮ้ยงูไงงูนี่
อ่ะเอาหอมใส่เบิดมันกุ้งหลายอยู่นี่
อยู่นี่ ไปเหรอ
ล้างเงียงไว้
ลงน้ำเหรอ หมักอยู่ในน้ำเว้ย ปลาไหลเขาเอิญ
อ่ะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผม
เอาควาย
ฝากไว้นั่นแน่ก็แล้วกันครับกับช่อง G-P Channel นะครับช่อง YouTube นะครับ ความสุขนะครับสาระและความบันเทิงนะครับ วิธี การหาอยู่หากินนะครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับฝากไว้นั่นแน่ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้จะเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ